สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองกิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อยนะคะ ค่ะคุณครูรักค่ะ
คุณครูเอค่ะ
ค่ะคุณครูเอกอยู่ชั้นอะไรคะ
อนุบาล2/5ค่ะ
อนุบาล2/5นะคะครูรักอนุบาล2/3 นะคะวันนี้คุณครูเมย์ชั้นอนุบาล2/4เป็นผู้ถ่ายคลิปให้เรานะคะ
ใช่
ค่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีคะ
ค่ะวันนี้นะคะคุณครูจะมาทำการทดลองภูเขาไฟระเบิดให้เด็กๆได้ดูกันนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปทำนั้นเรามารู้จักอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ
อันดับแรกเลยค่ะคืออะไรคะ
วันนี้นะคะเด็กๆคิดว่าอะไรเอ่ย อะไรนะ อันนี้นะคะเรียกว่าน้ำส้มสายชูนะคะเด็กๆค่ะ
ค่ะซึ่งคุณครูเอได้เทใส่ในบีกเกอร์แล้วนะคะ
ตัวต่อไปนะคะเป็นกรดมะนาวค่ะเด็กๆตัวต่อไปนะคะเบกกิ้งโซดาค่ะ
ค่ะ
ส่วนนี้เลยเด็กๆเคยเห็นหรือเปล่าอันนี้เรียกว่าสีผสมอาหารนะคะคุณครูเอจะใช้เป็นสีส้มนะคะแล้วก็สีแดงนะคะ ต่อไปนะคะตัวนี้อะไรเอ่ยที่เด็กๆชอบเล่นกันอะไรคะเด็กๆดินน้ำมันนะคะตัวนี้
เราเอาดินน้ำมันมาทำอะไรคะ
นี่เลยค่ะเด็กๆภูเขาไฟนะคะเอามาทำจากดินน้ำมันนะคะตัวนี้
อีกอย่างหนึ่งคือเม็ดฟู นะคะ เม็ดฟูถ้าไม่มีเราสามารถเอาไอ้นี้มาได้นะคะ ยาลดกรดนะคะยาลดกรดเพาะนะคะ ค่ะก่อนอื่นเลยเราทำยังไงคะอันนี้มันเราทำอะไร
ตัวนี้นะคะทำเป็นภูเขาไฟนะคะ
ช้อนตักสารช้อนตักสารลืม
ลืมไปเลยนะคะ
คุณเอ๋ค่ะ ภูเขาไฟ
อันนี้ภูเขาไฟค่ะ
ระเบิดยัง
ยังค่ะ
ภูเขาไฟมันต้องมีอะไรมีปล่อง
ใช่ค่ะ
ในปล่องเราใส่อะไรลงไปเอ่ยคุณเอ๋ใส่ค่ะ
เด็กๆคิดว่าจะใส่อะไรคะ เดี๋ยวครูจะเริ่มจากการใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ ค่อยๆเทนะคะเด็กๆ คุณครูเทหมดเลยนะคะ
200 มิลลิลิตร
ต่อไปนะคะคุณครูจะใช้
ต่อไป สีผสมอาหาร
หยดลงไปนิดเดียวนะคะเด็กๆ ใส่สีแดงเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ เพื่อความสมจริงนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดเราจะใส่อะไรก่อนดีระหว่างเบกกิ้งโซดากรดมะนาวและเม็ดฟู เด็กๆลองทายสิถ้าเราใส่ มันจะเป็นยังไง มันจะมีอะไรเกิดขึ้นมาหรือเปล่าหรือไม่เกิดอะไรขึ้นเลย เอ๊ะ คุณครูรัฐ ขออนุญาตให้ครูเอใส่เบกกิ้งโซดา
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เด็กๆลองเดาสิคะว่าเมื่อเราใส่เบกกิ้งโซดาลงไป จะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่เกิดอะไรเลย
คุณครูจะใช้ช้อนตักสามนะคะ
เราใส่ไปหน่อยหนึ่งแล้วเกิดอะไรขึ้นไหม ยังไม่เกิดเราต้องใส่อีก
ยังนะคะ ขึ้นไหมนะภูเขาไฟของเราจะขึ้นไหมนะ
มีอะไรไหมนะ ใส่อีกหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวครูใส่เพิ่มนะคะ ขึ้นไหมเอ่ย ยังไม่ขึ้นนะคะ น่าจะใส่
ภูเขาไฟของคุณครู
เห็นไหมคะเด็กๆ
มีอะไรออกมาแล้วลาวาเปล่าคะใช่ลาวาไหม ลาวาพุ่งออกมาแล้วทีนี้เราจะใส่ กรดมะนาวดูสิพอถ้าเราใส่กรดมะนาวแล้วจะเป็นยังไง
เดี๋ยวเด็กๆมาดูกันนะคะ
ถ้าเราใส่กรดมะนาวมันจะเป็นยังไงนะ
คุณครูใส่เข้าไป ยังไม่ขึ้นมานะคะ ช้อนที่3
การที่เราใส่กรดมะนาวมันขึ้นไหมคะ มันไม่ขึ้น เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าทำไมถึงไม่ขึ้นอ้าว ต่อไปเราจะใส่อะไรคะ
สุดท้ายนะคะ
ใส่เม็ดฟู
คุณครูฉีกแล้วขออนุญาตแบ่งนะคะ เพราะว่าปากภูเขาเราแคบนะคะ
ใส่เม็ดฟูลงไปใส่2 เม็ดเลย
ขึ้นไหมเอ่ย
ใส่น้ำส้มสายชูหน่อยค่ะน้ำส้มสายชูมันรั่วออก
<laughs>
เด็กๆดูนะคะ
มันจะค่อยๆ ขึ้นมา
อันนี้คือ
เห็นชัดไหมคะเดี๋ยวคุณครูเอียงให้
เม็ดฟู เห็นไหมคะ
ชัดใช่ไหม
ดูผสมให้อีกที
นี่คือเม็ดฟูนะคะ เห็นไหมคะลาวาไหลลงมาแล้ว นะคะ เห็นไหมคะถ้าเป็นภูเขาไฟระเบิดจริงๆลาวามันจะร้อน เมื่อลาวามันร้อนสัตว์ต้นไม้ที่อยู่ในบริเวณก็จะตายหมด นะคะ นี่คือภูเขาไฟระเบิด สาเหตุที่ มันระเบิดได้ เพราะอะไรคะ เพราะว่า เบกกิ้งโซดา มีลักษณะเป็น เบส นะคะ ส่วน น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชูนะคะมี
เป็น
กรดค่ะ
กรด เมื่อด่างเบสกับกรดมารวมกัน มันก็จะเกิด ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เมื่อเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมามันก็จะดันอากาศขึ้นมา
ดันขึ้นมาทำให้เกิด
ทำให้เกิดลาวา
ใช่ค่ะ
แต่กรดมะนาวเป็นอะไรคะ กรดมะนาวก็เป็น กรดเหมือนกับน้ำส้มสายชู เมื่อกรดกับกรดมาเจอกันมันก็เลยไม่เกิดปฏิกิริยาไม่เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มันก็เลยไม่มีลาวาออกมา เพราะฉะนั้น เราจะต้องเอากรดกับด่าง เบสมารวมกันมันก็จะเกิดปฏิกิริยาทางเคมีเรียกว่าก๊าซ
คาร์บอนไดออกไซด์
เรียกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไม่ได้มีประโยชน์นะคะ กับมนุษย์และสัตว์ก๊าซที่มีประโยชน์กับมนุษย์และสัตว์คือก๊าซ ออกซิเจน คลิปภูเขาไฟระเบิดมีลาวาออกมา สรุปง่ายๆเลยคือการทำปฏิกิริยากัน ทางเคมีของกรดด่างเบส นะคะเมื่อมารวมกันผสมกันแล้วมาเจอกันแล้วก็จะทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะซึ่งวันนี้ครูรัฐครูเอ ทำการทดลองแล้วถ้าผู้ปกครองมีอุปกรณ์ดังนี้ นะคะลองเอาไปทดลองกับเด็กๆให้เด็กๆได้ทำนะคะดูซิว่าจะเกิดปฏิกิริยาไหมนะคะแล้วผลเป็นอย่างไร อย่าลืมนะคะทำใบงานส่งคุณครูด้วยเลือกมาอ่ะค่ะถ้างั้นวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะครูเอ